16 กับ 170 น้ำหนักลงตัวที่ 60 กิโลกรัมครับอ่ะอยู่กับเด็ดมวยเดือดครับคู่ปิดท้าย
นี้ทางด้านของฟาดี้คาเลตแหมเล่นก้านคอซะแล้วครับ กาต้องอย่าหล่นนะครับกาก้า
ต้องระวังนะครับ โดยเฉพาะซ้ายนั้นห้อยเหลือเกินครับกาก้า เกินไปครับ
การนี้ถือว่ากาก้านี่เต็มเปี่ยมนะครับ
โครงเครงโยกเยกโทงเทงหรือเปล่า
โอ้โหฮุกซ้ายครับโอ้โห
ฮุกซ้ายโอ้ นี่ครับฮุกซ้ายเพลินแก้ด้วยการฮุกซ้ายกลับครับหมุนกลิ้งเป็นลูกข่างเลยครับ นี่ครับลูกแก้ลูกกันของ โอ้
ขยับเข้าไปหาแล้วครับกาก้า
โห แม่พี่น้องชาวกัมพูชาก็เข้าไปเชียร์เยอะครับ
โอ้โหสับต้นขาแม่ไม่ดีเลยครับขาของฟาดี้คาเลต
อ้าวอ้าว กูนาขาเกซะแล้วครับยางจะแตกหรือเปล่าจากโดนฮุกเข้าไปตอนนี้โดนเจาะหนักเข้าอีกแล้วครับ
ตอนนี้พะวงไปหมดเลยครับหมัดก็กลัวครับแข้งก็เสียว
แม่ปีกอก็มันเหลือเกินครับเร่งรบตามจังหวะแล้วครับ
โอ้โห ขาไหมเลยครับคุณเชื้อชายครับแม่ยืนนิ่งเลยครับไปไม่ไหวเลยครับฟาดี้คาเลต
ลองลากขาซ้ายหน้ากลับหลังแล้ว
ต่อยฮุกซ้ายเอาโดนนี่แล้วครับ
โอ้โห แม่แต่ละคู่แต่ละคู่นี่สุดยอดครับ ช่อง8ดูเป็นเรื่องของกีฬาครับสังเวียนนี้ ไม่ส่งเสริมการพนันอยู่แล้วเจาะขาเข้าไป เจาะอีกไหม ต้อง
อ้าวระวังครับระวังครับแม่
ระวังหมัดต้องระวังหมัดครับโดนเหมือนกันครับกาก้า โอ้เดือดจริงๆครับคู่นี้ ต่างคนต่างเร่งเลยครับดูครับ ไม่ต้องมา
โดนไปแล้วหนึ่งนับครับโอ้โห แข้งหน้าน่ากลัวครับ
กัดฟันเอาซ้ายหน้าเตะเลยนะครับ โอ้ยเข่าลอยสวยครับแม่กล้า
ได้แล้วก็ถอยโอ้โหเตะหลุดโดนเลยครับเตะเฉียวไปเฉียวมานะครับกาก้าต้องระวังด้วยนะครับ เอาละครับลงล่างอีกแล้ว
ดูครับมีเตะสะบัด2ชั้นมีรวบเอวแม่คล่องทีเดียวครับ
มีศอกงัดครับ โอ้กาก้าก็เดินเร็วนะครับแต่ว่ายังสำเร็จโทษไม่ได้ครับแพ้มีสายหน้าครับบอกว่าไม่เท่าไหร่เลยครับต้องเร่งหน่อยครับกาก้า แม่เขา
ก็จริงครับแต่ว่าโอ้โหใส่กันไม่หยุดครับ เหนื่อยกว่า5 ยกล้านเปอร์เซ็นต์ครับเชื่อเหลือเกินครับ หลายหลายคนบอกเหนื่อยครับพี่
แม่ตอนนี้มาใช้แผนตั้งแต่โดนนับไปนี่เหมือนว่าจะไม่ค่อยเปิดเกมบุกเลยครับฟาดี้ ปลายยกครับให้ทางด้านฟาดี้คาเลตเด
And the winner is the red corner.
และแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับกาก้าแปะมีนบุรีครับวันนี้โชว์ฟอร์มสดเอาชนะคะแนนฟาดี้คาเลตไปได้